จะหลับตาดูว่าดาวบอกว่าอะไรตอนนี้นะ โอเค เร็วๆนี้เนาะประมาณมันบอกเลขแปดเนาะ เลขแปดในความหมายก็คือวันที่แปดก็ได้หรือภายในแปดวัน แต่เราเลขแปดก่อนนะแปดสิบแปดยี่สิบแปดเอาแค่เลขของเดือนนี้นะกรกฎาคม ช้าสุดก็คือเดือนสิงหาแปดสิบแปดยี่สิบแปดพอแค่นี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือภูเขาไฟจะระเบิดครั้งใหญ่ในโลก หรือเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในโลก จะบนดินก็ได้ใต้ดินก็ได้ใต้น้ำก็ได้ผู้ผิด แล้วก็ เกิดภูเขาไฟ ปะทุครั้งใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลย มันมีความเสียหาย สองที่เนาะแต่ที่หนึ่งที่ต้องเจอเนาะก็คือที่ยุโรปก็ต้องเจอแล้วก็ในแถบเอเชีย แล้วก็ตอนใต้มันสองที่ละกันขั้นต่ำเกิดขึ้นแน่นอนแปดสิบแปด ยี่สิบแปดหรือเร็วสุดภายในแปดวันนี้แต่เอาเลขแปดเป็นตัวหลัก สองเดือนนี้โดนแน่ๆมาแล้วนะครับพอดีหลับตาเห็นก็เลยบอก แปดสิบแปด ยี่สิบแปดนี่คือวันที่ที่จะเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดครั้งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์นะ ประวัติศาสตร์เลยนะ วูผมก็เป็นห่วงเนาะ แต่จริงๆแล้ว นี่คือคำทำนาย ใช้วิจารณญาณในการฟังแต่เกิดขึ้น